มาทุกคน วันนี้นะครับ พามากินยำปูแสมนะครับผมก็ เป็นยำที่ผมทำเองนะครับผมรสชาติจี๊ดจ๊าดนะครับ ไม่ต้องกลัว เรื่องความแซ่บ <laughs> ทำเองกินเอง เนี่ย ปูว่าเนื้อเยอะเลยนะทุกคน เนี่ยตรงขามันเนี่ย มีเนื้อนะ อืมอร่อย ต้องใช้มือนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นมะม่วง อืม อืมปลาร้าแบบนัวๆ อืมอืม อร่อยนะทุกคน เนี่ยตรงขามันจะมีเนื้อนะ อันนี้มะม่วงนะทุกคน เดี๋ยวน้ำหน่อยต้อง ต้องใส่น้ำ เนี่ย อืม ผมเอา มันก็จะมีมันมันด้วยนะทุกคน อืม หอมนะครับ เนี่ย ขาใหญ่ๆ